EP ที่ 18 สร้างบ้านใหม่แทนบ้านเก่าในที่ดินเดิม นรภัทรเพลส ขั้นตอนการเตรียมพื้นผิวผนังก่อนการทาสี เมื่องานฉาบผนังเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดผนัง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการทาสีรองพื้นและการทาสีจริงค่ะ ซึ่งถือว่าขั้นตอนนี้นะคะเป็นกระบวนการสำคัญที่จะช่วยให้สีติดทนนาน ผิวงานเรียบเนียนแล้วก็ได้สีบ้านที่สวยงามค่ะ เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบสภาพผนังก่อนนะคะว่ามีข้อบกพร่องใด ๆ หรือไม่ โดยเฉพาะรอยแตกร้าวหรือว่ามีเหล็กกรงไก่โผล่ออกมาจากผิวปูนหรือไม่ หากพบว่ามีรอยร้าวหรือว่ามีเหล็กกรงไก่โผล่พ้นออกมาจากผิวผนังนะคะ ต้องทำการสกัดปูนบริเวณนั้นออก และฉาบซ่อมแซมใหม่ให้เรียบร้อย ในส่วนของการซ่อมแซมและเก็บรายละเอียดงานผนังนะคะ เมื่อตรวจพบว่ามีรอยร้าวขนาดเล็กนะคะ จะใช้อะคริลิก sealant หรือว่าวัสดุสำหรับโป๊เพื่ออุดรอยร้าว หากตรวจพบเหล็กกรงไก่โผล่นะคะ จะต้องทำการสกัดปูนบริเวณนั้นออก และฉาบซ่อมแซมใหม่ให้เรียบร้อย ในส่วนที่ผิวปูนไม่เรียบหรือว่าเป็นคลื่นนะคะ จะใช้เครื่องขัดผนังเพื่อขัดผิวปรับให้เรียบเนียน ลดความต่างระดับ เครื่องขัดผนังมีบทบาทสำคัญในการช่วยเก็บรายละเอียดได้รวดเร็ว และช่วยให้ประหยัดเวลาได้มากนะคะทำให้ผิวผนังเรียบเนียนพร้อมสำหรับการทาสี ซึ่งส่งผลให้สีที่ทาออกมาแล้วดูสวยงามเรียบเนียน งานทาสีมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะทำการติดตั้งบัวตกแต่งเพื่อเพิ่มความโดดเด่นและความสวยงามให้กับตัวอาคารทำให้อาคารดูไม่เรียบจนเกินไป ดูมีมิติมากขึ้น และยังช่วยลดการไหลของน้ำฝนเข้าไปในรอยต่อระหว่างผนังกับกรอบประตูหน้าต่างอีกด้วย เมื่อเตรียมความพร้อมของผนังเสร็จแล้วนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ ก็จะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทาสีรองพื้น เพราะว่าผนังปูนฉาบนั้นนะคะ แห้งสนิทดีแล้ว ถ้าหากสังเกตด้วยสายตานะคะ สีของผิวปูนจะเปลี่ยนจากสีเทาเข้มเป็นสีเทาอ่อนหรือว่าสีขาวสม่ำเสมอกัน แล้วก็จะทำการทาน้ำยารองพื้นปูนใหม่1เที่ยว เพื่อเพิ่มการยึดเกาะของสีและป้องกันการเกิดด่างจากปูนใหม่บนผนัง แล้วทิ้งไว้ให้แห้ง1วัน ก็จะทำการทาสีจริง2เที่ยว เพื่อให้ได้สีที่เรียบเนียนแล้วก็สีผนังนั้นติดทนนานค่ะ การเตรียมพื้นผิวที่ดีเป็นหัวใจสำคัญในการลดปัญหาสีลอกหลุดร่อนและแตกลายงานในอนาคตนะคะ อีกทั้งยังช่วยให้งานสีออกมาสวยงามและมีคุณภาพสูงสุด นอกจากการเตรียมพื้นผิวที่เหมาะสมแล้วนะคะ การเลือกสีรองพื้นและสีทับหน้า ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เจ้าของบ้านจะต้องให้ความสำคัญเช่นกัน ควรเลือกสีนะคะอย่างน้อยค่ะเกรด 10 ปีขึ้นไป เพราะว่าสีประเภทนี้นะคะจะมีคุณสมบัติพิเศษ ช่วยให้ผนังดูสวยหรู มีเม็ดสีที่ละเอียด พร้อมทั้งมีความทนทานสูง ติดทนนาน ไม่ซีดจางเร็วเมื่อต้องเผชิญกับแสงแดดหรือว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง การลงทุนเลือกสีนะคะ ควรเลือกคุณภาพดีตั้งแต่เริ่มต้น จะช่วยให้ผนังบ้านสวยงามคงทนยาวนาน ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมหรือว่าทาสีใหม่ในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ
ข้างนอกนั้นก็เอาตัว